โอเค ตอนนี้ทุกคนปิดไมค์เลยค่ะ เตรียมดินสอ เตรียมสมุดทด เตรียมแบบฝึกหัด วันนี้เราจะมาต่อ
ครูครับผมไม่เห็นหน้าจอครับ
ผมไม่เห็นหน้าจอ ผมต้องไป ออกจากไลน์ออกจากกลุ่มจำไว้นะทุกคนที่ไม่เห็นหน้าจอ ออกไปแล้วก็ไปอัปเดตไลน์ตัวเองซะ หรืออีกหนึ่งกรณีก็คือเน็ตหนูไม่พอ ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดอะไรได้ทัน นะคะ ตามนี้เลย อ่ะ มาค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่อง การหารอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนสีปากกาสักครู่ โอเค วันนี้การหารจะแตกต่างจากเดิมสักเล็กน้อยนะคะ ไม่มาก หลักการเดิมๆ เพียงแต่ว่ากรณีมันอาจจะเปลี่ยนไป นักเรียนพิจารณา 84 หาร 3 84 เอ้ย ขอโทษ 48 พูดกลับกัน 48 หาร 3 48 ตัวตั้งนักเรียนตั้งใจฟัง เดี๋ยวคุณครูจะขานชื่อ คุณครูจะบอกไว้ก่อนนะว่าคุณครูจะขานชื่อใคร 1 เลขที่ 32ห้อง 3/2 เลขที่ 34 2 คนที่ 2 นะคะ เรียกแน่นอน ห้อง 3/1 เลขที่ 7 สุพิชยา อันนี้เรียกแน่นอน ฉะนั้นไม่เหม่อนะ 3 คนที่ 3 ค่ะ 3/2 ธีระเดช อันนี้ก็เรียกแน่นอนเหมือนกัน คนอื่นน่ะ สุ่มเอา อันนี้เรียกแน่นอน บอกไว้ก่อนหนูจะได้ตั้งใจ โอเคนะคะ นักเรียนดูค่ะ 48 หาร 3 48 เป็นตัวตั้ง 3 เป็นตัวหาร วิธีการขั้นตอนก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ ตัวหารคือเลข 3 เลข 3 ไปหาร 4 ได้หรือไม่ได้ คิดว่าได้ไหม 3 ดูสูตรคูณสิ 3 คูณอะไรได้ 4 มีอยู่แล้วเนอะ
ได้
3 คูณ 1 เท่ากับ 3 ปิดไมค์ค่ะ 3 คูณ 1 เท่ากับ 3 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 6 เกินไปกว่า 4 ใช้ไม่ได้ โอเคไหมคะ โอเคนะ ทีนี้ เมื่อมันใช้ไม่ได้ เราก็จะต้องเอาตัวที่มันไม่เกิน ดังนั้นจะต้องเอา 3 คูณ 1 เท่ากับ 3 นี่แหละมา หนูดูนะ ดูดีๆนะ 3 คูณ 1 เท่ากับ 3 3 ตัวแรกตรงนี้คือตัวตั้ง นักเรียนวางโทรศัพท์ฟังครู เดี๋ยวครูจะเรียกคนที่ใช้ชื่อเจ๊อึ่งเนี่ยด้วย เพราะว่าไม่ฟังครู
เห็นแล้วครับครู
ออกก่อน
หนูฟังอะไรไม่รู้อ่ะหนูไม่ฟังครูแล้วหนูจะเรียนรู้เรื่องไหมอ่ะการเข้ามาเรียนออนไลน์เนี่ย เข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าเรียนรู้เรื่องนะ เข้ามาแล้วต้องตั้งใจฟังด้วยนะ หนูมัวฟังคนอื่นนะลูกหนูเข้ามาเช็คชื่อเฉยๆอย่างนี้เหรอคะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกหนูด้วยคนที่สี่ ต่อนะ3แม่3เป็นตัวหาร คูณ1เท่ากับ3 1ตัวนี้ไว้ที่ไหนไว้ข้างบน เราหารเลข4อยู่วางให้ตรงหลัก3 1เป็น
โอ้
3ชลินทิพย์ปิดไมค์ วางโทรศัพท์ไว้นั่งฟังครู ไม่ต้องยกไปไหนทั้งสิ้น เจ๊อึ่งเหมือนกันวางโทรศัพท์ไม่ต้องยกไปไหนเลยค่ะ ฟังคุณครูคุณครูสอนอยู่ โอเคนะหลังจากนั้นขีดเส้นเล็กๆแล้วลบกัน4ลบด้วย3เหลือ1ดูดีๆนะคะเหลือ1เลขตัวตั้งยังมีอีก1เลขให้ชักลงมา ชัก8ลงมากลายเป็นเลข18ไปดูสูตรคูณต่อค่ะ แม่3เหมือนเดิม3คูณอะไร ได้18
3คูณ6เท่ากับ18ค่ะ
เก่งมากค่ะ
หกครับ
3 คูณ 6 เท่ากับ18ดังนั้นเอา6ไว้ข้างบน18ไว้ข้างล่าง
3 คูณ 6ได้ 18
ขีดเส้น แล้วลบกัน18หักออกไป18เหลือ0เมื่อเหลือ0แล้วจบแล้ว ไม่มีเลขให้ชักอีกแล้ว เลขหมดแล้วฉะนั้นปิดด้วยเส้น2เส้น คำตอบคือ เท่าไหร่คะ16จากด้านบนนั่นเอง ตรวจคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบค่ะคุณครูอาจจะคิดผิดก็ได้เมื่อกี้เพื่อนดูสูตรคูณผิดหรือเปล่า เอ๊ะตรวจคำตอบค่ะตรวจคำตอบยังไง ตัวหารคือเลขอะไร คือเลข3คูณด้วยผลหารผลหารคืออะไร ผลหารคือ16ก็คือคำตอบของหนูอะ ต้องบวกด้วยไหม คุณครูเคยบอกว่าตัวหารบวกด้วยผลหารบวกด้วยเศษจะเท่ากับตัวตั้งถูกไหมคะทีนี้บวกตรงนี้ต้องบวกไหม บวกก็ได้ไม่บวกก็ได้ เหตุผลเพราะว่าเศษคือ0นั่นเอง เหตุผลเพราะว่าเศษคือ0เมื่อบวก0ไปแล้วผลลัพธ์ก็จะได้เท่าเดิมนึกออกไหมคะดังนั้น <coughs> ถ้าจะใส่ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิด จะใส่0แบบนี้ก็ได้ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิด แต่ คนไม่นิยมใส่กันเนื่องจากว่าเมื่อใส่ไปแล้วผลลัพธ์ก็จะเท่าเดิม เขาก็เลยไม่ใส่กันเขาก็เขียนย่อๆว่า3ตัวตั้ง3ตัวหาร3คูณด้วยผลลัพธ์ คือ16เท่ากับ ตัวตั้งคือ48ได้เลย เขียนแบบนี้ก็ได้ใส่วงเล็บได้ไหม ใส่วงเล็บก็ได้ไม่ใส่วงเล็บได้ไหมคะได้เหมือนกันค่ะ ถ้ามีกันแค่2ตัวแบบนี้โอเคไหมคะถ้าตัวหาร3คูณด้วยผลลัพธ์16แล้วได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่านักเรียนทำข้อนั้นน่ะถูกต้อง โอเคไหม แล้วถ้ามันไม่ได้เท่ากับตัวตั้ง เราก็ต้องหารใหม่ โอเคไหมคะ คุณครูขยับไปตัวอย่างถัดไปนะ โอเคอีกหนึ่งตัวอย่าง92หาร4ตัวตั้ง92ตัวหารคือเลข4ดูนะดูดีๆนะเดี๋ยวเรียกแล้วทำไม่ได้นะคะเอาสูตรคูณมากาง ตัวหารคือ4เราดูสูตรคูณแม่ไหน ดูแม่4คุณครูไปช้าเพราะว่านักเรียนจะได้ไปได้คนที่ได้แล้วไม่เป็นไรฟังซ้ำอีกคนที่ยังไม่ได้ตั้งใจฟังดีๆ ตัวหารคือเลข4ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณการหารคืออะไรก็คือสูตรคูณนั่นแหละ ดูสูตรคูณแม่ไหนดูสูตรคูณแม่4ตามตัวคูณเลข4โอเคไหมคะ ทีนี้ต่อนะ เริ่มหารจากซ้ายไปขวา หารทีละ1ตัวช้าๆเลย ดังนั้น4เห็นไหมอยู่ข้างหน้าสุดหารเลข9ก่อน โอเคไหมคะ4หาร9ได้เท่าไหร่ดูสูตรคูณแม่ 4
เห็นหน้าจอค่ะ
4 คูณอะไรได้9มีไหมไม่มี
หก
ถ้าไม่มีทำอย่างไรฟังดีๆถ้าไม่มี ดูซิว่าตัวไหนมันใกล้เคียงเลข9แต่ต้องไม่เกิน9นะคะ
หนึ่ง
1น้อยไป เอาใกล้เคียง9ที่สุด
อ๋อ คูณสองเท่ากับแปดค่ะ
คูณ2เท่ากับ8ถูกต้องเก่งมาก4คูณ2เท่ากับ8คุณครูบอกว่า ไม่ให้เอาผลลัพธ์เกินใช่ไหม9มันเกินดังนั้น เอาเลขที่ใกล้เคียง9ที่สุดแต่ต้องไม่เกิน9เกินไม่ได้ค่ะ มีเงินน้อยใช้เงินเกินได้ไหมไม่ได้ โอเคไหมดังนั้นเลขที่ใกล้เคียงเลข9มากที่สุดแต่ไม่เกินก็คือเลข8โอเคทีนี้รู้แล้วแม่4 4คูณ2เท่ากับ8เอา2ไว้ข้างบนวางให้ตรงหลักเราหารใครอยู่เราหารหลักแรกอยู่ วางให้ตรงหลัก ใส่8ด้านล่างขีดเส้นเล็กๆแล้วลบกัน9เอาออกไป1โอ้ยขอโทษ9เอาออกไป8เหลือ1ได้ไปบอกคำตอบเฉยมาครูอะ9ลบ8เหลือ1เสร็จแล้วดูตัวตั้งค่ะตัวตั้งยังมีเลขอีก1ตัวให้ชักลงมา1กับ2คือเลขอะไรเคยท่องอยู่ตอนป.1 1กับ2ก็คือ12 4อะไรได้12 ไป
4 3 12
นี่ รู้อีก4 3เท่ากับ12ดังนั้น เอาตัวนี้แหละเอาตัวคูณที่3นี่แหละมาใส่4 3ใส่ข้างบน ใส่ให้ตรงหลักอย่าเบี้ยวหลักนะลูกเท่ากับ12ขีดเส้นเล็กๆแล้วก็ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ0จบแล้วไม่มีเลขให้ชักแล้ว เหลือ0ดังนั้นข้อนี้ตอบ
ตอบ23ครับ
23นั่นเองใครช่วยตรวจคำตอบให้ที ออมสินมีสูตรคูณแม่ 23ไหม
ค่ะ มีค่ะ
อ่ะหนูดูยิ ดูสูตรคูณแม่23เลยอันนี้เป็นการตรวจคำตอบแบบเร็วนะเพราะคุณครูรู้ว่าสูตรคูณจะถึงแม่25ดูแม่23 23คูณ4ได้92หรือไม่
ได้ค่ะ
เห็นไหมเป็นการตรวจคำตอบอย่างรวดเร็ว4ตัวหาร4คูณผลลัพธ์23เท่ากับ92ไหม คุณครูบอกออมให้ออมดูสูตรคูณให้คุณออมก็ไปดูให้ดูที่แม่4ไหมไม่เขาดูแม่23เพราะว่าการคูณมันสามารถสลับตำแหน่งกันได้มันได้ผลลัพธ์เท่ากันถูกไหมคะดังนั้นครูก็เลยบอกว่าดูแม่23ให้หน่อยตัวคูณที่4 23คูณ4เท่ากับถูกต้องไหมออมออมมีหลักฐานอยู่คนเดียวนะเนี่ยในมือ ได้เท่าไหร่
92
92แสดงว่าข้อนี้คำตอบ23เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง คนอื่นงงไหมคะ คนอื่นงงไหมคะถามก่อน ง่ายไหม บอกแล้วว่าหลักการมันเหมือนเดิมแต่กรณีมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองก็คือหารตัวแรกก็หารได้เลย เนี่ยวันนี้แค่นี้เอง คุณครูไปต่อไปนะ อ่ะ86หาร2ข้อต่อไป นักเรียนทุกคนทำลงในสมุดคุณครูจะสุ่มเรียก แต่คุณครูจะเรียก4คนเมื่อกี้คุณครูความจำดีมากครูบอกเลย มา เริ่มเลยค่ะ คนอื่นที่ไม่ได้เรียกที่คุณครูบอกว่าไม่คุณครูไม่ได้เรียกก็ควรทำไปด้วยนะ เพื่ออะไรฝึกตัวเองเป็นการฝึก
ค่ะ
ถึงครูจะไม่เรียกหนูฝึกเถอะหนูจะได้เก่ง โอเคมา86หารด้วย2ค่ะ ใช้สูตรคูณแม่2
ครูคะแปดคูณอะไร
อะไรนะลูก หนูจดใส่สมุดเลย86หาร2คุณครูปิดไปแล้ว เมื่อกี้86หาร2ได้ยินอยู่เนาะ ทดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวผิดผิดจะสอนให้อีก86หาร2ใครจดไม่ทัน
เดี๋ยวจะไปเก็บกระดานไอ้ที่เอาไปแนบเซ็นรับนมนะ กระดานหมดแล้วซื้อเท่าไหร่ก็ไม่พอ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ แล้วครับ
สักครู่ วรัชยาเสร็จยังลูกวรัชยา โชว์ขึ้นมาหน่อย เอามาใกล้ๆ เอาสิ่งที่เขียนมาไว้ที่หน้าที่กล้อง วรัชยาได้ยินเสียงคุณครูไหม เวลาเรียกเงียบเลย เวลาเรียกเงียบเลยนะ เอามาอีกเอามาอีกเอาใหม่ เสร็จไหม ถ้าเสร็จโอเค
ยังไม่เสร็จค่ะเพิ่งได้เห็น
งั้นให้ทำก่อน เจ๊อึงเสร็จไหม ถ้าเสร็จโอเค ชลินทิพย์ได้ไหมลูก
เสร็จครับ
ตินภัทรครูรู้ว่าตินภัทรทำได้อย่ามาหาใส่ครูนะ <laughs> อย่าเอาเข็มไปจ้อง
ครูครับ 86หาร2ใช่ไหมครับ
86หาร2มีคนเสร็จแล้วด้วย คนที่ครูไม่เรียกชื่อเสร็จ แต่คนที่ครูบอกจะเรียกชื่อยังไม่เสร็จ อุ้ยข้อนี้ง่ายเพราะว่าเป็นแม่สองแม่สองหารเลขคู่ลงตัวทุกตัว ง่ายมากๆสุดๆไปเลย เลขที่7สุพิชยา เปิดกล้องแล้วเอาขึ้นมาดูหน่อย เงียบ เงียบเลยน่ารัก สุพิชยาไปไหนแล้ว
ค่ะครู
เอามาดูหน่อยเอางานมาดูหน่อย
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จเหรอคะ การ์ตูนเสร็จยัง เสร็จแล้วโอเคไม่ต้องพูด
แล้วค่ะค่ะ
โอเค ปิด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 ใหม่อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกแล้วเอา งานขึ้นมาที่กล้องสปัญญา รู้ว่าเสร็จ ครูรู้ว่าหนูเสร็จแป๊บหนึ่ง แกเอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆไม่เห็นโอ้ใจคอนะ อือฮึอือฮึอือฮึเก็บค่ะเก็บค่ะภาสกร โชว์หน่อยออมถูกต้อง ออม84หรือ86อ่ะออมแหมมา2นิ้วเดี๋ยวทุบ
86ค่ะ
86นะโอเค ภาสกรเอามาใกล้ๆกล้อง เอามาอีกเอามาอีก โอเคภาสกรถูกค่ะ สอนอยู่เนาะ ใครอีก เสร็จหรือยังสุพิชยา
แล้วค่ะ
อ่ะ เปิดกล้องแล้วเอาขึ้นมาค่ะ คนอื่นที่ทำเสร็จแล้วอ่ะ หนูสามารถทำแบบฝึกหัดรอได้ แต่คุณครูไม่บอกว่าแบบฝึกหัดหน้าไหน หนูต้องดูเองในตาราง คุณครูไม่ว่านะ ถือว่าหนูตั้งใจเรียน อ่ะ เสร็จแล้วช่วยเปิดกล้องหน่อยค่ะ สุพิชยา อ้าวเงียบเหมือนเดิมวรัตยาเสร็จยังลูกสาว เร็ว เอาขึ้นเลยคุณจะได้ทำได้ได้รู้ทำได้ไม่ได้เราจะได้ฝึกกันต่อไป เอามาใกล้ๆอีกหนึ่งมือนิ่งๆลูก
น้องผอแจ้งว่า
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ลูก มันไม่ใช่ หนูมีสูตรคูณไหม
มีค่ะ
เอาหนูดูสูตรคูณแม่สอง สองคูณอะไรได้8มาเดี๋ยวคุณครูจะสอน
สี่
248ครับ
ครับครับ อ่ะ ใครที่เข้าใจแล้วฟังคุณครูนะ เข้าใจแล้วอนุญาตให้ทำแบบฝึกหัดก่อน เดี๋ยวคุณครูจะปล่อย อ่ะวรัตยามา วรัตยา หนูดู ตั้งด้วย86หารด้วย2ดูสูตรคูณแม่2นะลูกมา ไปทีละตัว หนูจะได้ทำเป็นนะคะ คนอื่นทำงานอื่นรอได้เลยค่ะ ทำแบบฝึกหัดรอไปเลย ทีนี้ดูแม่2 2ตัวตั้ง2หนูดู หนูไงหน้ามองครูวรัตยา 2ไปหาร8ให้ดูความสัมพันธ์ของการคูณการหารที่สูตรคูณแม่2 2สูตรคูณมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม2คูณ แล้วก็มีเลขตรงนี้เท่ากับ ใช่ไหม เราไปดูว่า2คูณอะไรได้8วรัตยาดูมีไหม มีไหม
2 คูณ 4เท่ากับ8ค่ะ
อ่ะมันหนูดูที่บรรทัดนี้ใช่ไหม ทีนี้เวลาเอามาเขียน หนูฟังครูนะ เวลาเอามาเขียน เอามายังไง หนูดู สูตรคูณที่เราดูเนี่ย สูตรคูณที่เราดูวรัตยา คือตัวหารของการหารนั้นๆ ไปช้าๆ จะได้เข้าใจครูไม่รีบ นี่ มันจะตรงกัน ทีนี้เราดูว่า2เราเนี่ยจะหาร8ใช่ไหม ไปดูสูตรคูณ2คูณอะไรได้8คือบรรทัดนี้ที่หนูพูดออกมา ดังนั้นตัวนี้ เครื่องหมายคูณละ4เอาไปไว้ที่ไหน เอาไปไว้ข้างบนเครื่องหมายหาร ดูดีๆนะลูก แล้ว วางแล้วอะไรทับได้ไหมคะ โอ้ยใส่กระเป๋าหนูก็ได้2คูณ4เห็นไหมวรัทยา ทีนี้เราเอา4ไปไว้ไหน เอา4ไปไว้ข้างบน4เอาไว้ข้างบน เอาไว้ตรงไหน หนูฟังครูรัทยา มันมีเลข2หลักอยู่นี่ใช่ไหม เมื่อกี้เราคูณเลข เราจะหารเลขตัวไหน เราหารเลข8เลขเดียวจำได้ไหม เมื่อกี้เราดูแค่เลข8เลขเดียว ดังนั้น4เอาไว้บนหลักเลข8ถูกไหม2คือตัวหาร ตัวคูณ4เอาไว้ข้างบน8ตรงนี้ เอามาไว้ข้างล่าง ให้ตรงหลักที่เราหาร แบบนี้ ขีดเส้น1เส้น แล้วลบกันวรัทยาดูดีๆลูก เข้าใจไหมวรัทยาเข้าใจไหม เอาแค่บรรทัด เอาแค่ตัวเดียวก่อนทีละตัว เอาแค่ตัวเดียว โอไหม หนูโอเคไหม ครูอยากให้หนูเข้าใจ ครูไม่ได้ว่าอะไร เรียนไม่เก่ง ไม่เป็นไร ครูไม่ซีเรียส จะได้เข้าใจ โอเคไหม ลบกันเหลือเท่าไหร่ เหลือ0โอเคไหมคะวัทยา หลังจากนั้นมันไม่จบนะคะ เหตุผลเพราะว่าตัวตั้งเรามีเลข8กับเลข6แต่เมื่อกี้เราหารแถวเดียว เราหารเลข8เลขเดียว ดังนั้นเราต้องชักเลข6ลงมา แบบนี้ อ่ะแล้วหนูเงยหน้ามา มันเหลือ1ตัว ต่อไปนะ 2 หาร6 ขั้นตอนต่อไปหารลงไปข้างล่าง โอ้ย เดี๋ยวครูลบก่อน มันดูไม่ดี มันเลอะ เขียนดีๆก่อน ขั้นตอนต่อไป 2 ไปหาร6 ทำไม2หาร6ตัวเดียว หน้าเลข6คือเลข0 ถูกไหมคะ 0กับ6คืออะไร คือ6ตัวเดียวนะ โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ไปดูสูตรคูณแม่2ต่อเหมือนเดิม 2คูณอะไรได้6 ไปดูดิ
3
2อ่ะเก่งมากลูก บรรทัดนี้ใช่ไหมที่หนูดู บรรทัดนี้ที่หนูดูนะวัทยาดูก่อน 2ตัวเดิม 2คือตัวตั้งคือตัวหาร2เหมือนเดิม ตัวคูณ3เอาไว้ไหนเราคูณที่หลักไหนเราเอาไปวางไว้บนหลักนั้น แบบนี้ หลังจากนั้น6ไว้ไหน2คูณ3เท่ากับ6เอา6ไว้ ด้านล่างหลักที่เราหาร ขีดเส้น1เส้นแล้วลบกัน โอไหม นัทยาลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่
0ค่ะ
0หารลงตัว เป็น0แล้วจบไหมทำไมถึงจบ เพราะว่าตัวตั้งมี8กับ6นะวรัทยาไม่มีเลขอื่นแล้วดังนั้นหมดแล้วหมดแล้วแสดงว่าหารเสร็จแล้ว ดังนั้นคำตอบคือ คำตอบอยู่ไหนลูกวรัทยา
ข้างบนค่ะ
ถูกต้องเก่งมากค่ะ43นั่นเองมีเศษไหมลูก ไม่มี ไม่มีเราก็ไม่ต้องบอกเศษถูกไหมทำไมคุณน้องบอกว่าไม่มีเศษเลยคะลูกเพราะว่ามันเป็นเลข0ข้างล่าง ดังนั้นเมื่อเป็นเลข0ไม่ต้องบอกเศษ โอไหมพอเข้าใจไหมตรวจคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบอย่างไร ตรวจคำตอบเอาตัวหาร คูณผล หาร จะเท่ากับตัวตั้ง หมายความว่ายังไงหมายความว่าหนูเอาตัวหารไปคูณกับผลหารถ้าได้เท่ากับตัวตั้งเมื่อไหร่หนูทำถูกต้องค่ะ ตัวหารคืออะไร ตัวหารคือ2ผลหารตอนนี้เราได้เท่าไหร่คำตอบหนูอะ43ถ้าได้เท่ากับ86ถ้าได้เท่ากับ86นะคะ แสดงว่าคำตอบนี้ถูกต้อง โอเคไหมวรัทยาโอเคไหมลูก หนูฟังครูดีๆถ้าหนูยังไม่เข้าใจ ให้หนูไลน์มาหาครูส่วนตัว คุณครูไม่ว่าคุณครูยินดีสอนคุณครูอยากให้หนูได้ ขอหนูตั้งใจ ขอแค่หนูตั้งใจโอเคไหมลูกเนาะ ต้องกลัวครูนะ โอเคไหมคะทุกคนทำแบบฝึกหัด
ครูขาสุพิชาค่ะ